มีทารกนั่น แม่สื่อก็เชื่อเลย เรื่องเงินห้าร้อยตำลึงก็ถูกเปิดโปง ต้องขอบคุณคุณชาย ใช้เล่ห์นิดหน่อยก็ช่วยข้าได้แล้ว ครั้งนี้ช่วยข้าสำเร็จ ท่านปู่ไม่ปล่อยให้เจ้าเฝ้าหน้าประตูให้ถูกนินทาแน่ อยู่ที่นี่ได้
จะพักอยู่ที่นี่เหรอ
อืม เราคุยกันแล้ว ได้ประโยชน์ทั้งคู่
อ่า เออ เอ่อสหายเซิน พักผ่อนให้มากนะ ม่านเอ๋อ ออกไปกันเถอะ อย่ารบกวนคุณชายเซินเลย
อ๋อ
งั้นข้าไปก่อนนะ
ตายไปแล้ว ยังจะลากคนอื่นตายตามอีก อ่ะอาสะพ้ย
เมื่อกี้ข้าได้ยินว่าเจ้าเป็นลม ดีขึ้นหรือยัง
เล็กน้อยขอรับ
อ๋อ ม่านเอ๋อบอกเรื่องของเจ้ากับข้าแล้วล่ะ ข้ารู้ บ้านของคุณชายเกิดน้ำท่วม เจอกับม่านเอ๋อระหว่างลี้ภัย เลยจะขออยู่ตระกูลเหลียนสักสองสามวัน
ตรงนี้ไม่มีคนแล้ว ท่านอยากพูดอะไร พูดที่นี่เถอะ
เท่าที่ข้ารู้ หมู่บ้านตระกูลเซินอำเภอชิงเฟิงเกิดน้ำท่วมเมื่อต้นปีจริง แต่แถบนั้นมีชาวนา เซินนั่วกลับ ไม่เหมือนคนที่ทำไร่ทำนา รอยด้านบนฝ่ามือ ไม่ใช่เพราะจับจอบ แต่เหมือนจับอาวุธมากกว่า